สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ครูอภิวัฒน์สอนสร้างสื่อก็จะมาประยุกต์การใช้งานเว็บแอปของเรานะครับกับ Line LIFF นะครับว่าเราจะเอา Line LIFF ของเราเนี่ยกับเว็บแอปตัวนี้มาใช้งานร่วมกันได้อย่างไรนะครับ ในที่นี้นะครับเมื่อผมพัฒนาเว็บแอปเสร็จแล้วตรงนี้นะครับเป็นเว็บแอปสำหรับอัปโหลดนะครับอัปโหลดไฟล์นะครับสามารถที่จะอัปโหลดไฟล์ แล้วก็ข้อมูล เก็บลงมาที่ Google Drive นะครับแล้วก็มีการบันทึกลงชีตได้ด้วยนะครับ ทีนี้เราก็จะเอานะครับลิงก์ตัวนี้นะครับลิงก์ที่ใช้งานจริงของเว็บแอปเนี่ยนะครับไปใช้กับ Line LIFF นะครับ วิธีการนะครับให้มาที่การทำให้ใช้งานได้นะครับของเว็บแอปก่อนนะครับแล้วก็มาที่จัดการการทำให้ใช้งานได้นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปรับเวอร์ชันให้เป็นเวอร์ชันล่าสุดให้เรียบร้อยนะครับ คลิกการทำให้ใช้งานได้แบบนี้ก่อนนะครับ แล้วเราก็จะได้ลิงก์ ยู อาร์ แอล ของเว็บแอปขึ้นมาแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็เข้าไปที่เว็บของ Line นะครับ ไปที่ developer dot line dot biz นะครับ เพื่อจะเข้าไปที่บอทของเรานะครับ คลิกเข้าไปที่คอนโซลครับ เปิดคอนโซลเข้าไปนะครับ ในทีนี้ผมได้พัฒนา LIFF ขึ้นมาตัวหนึ่งเป็น LIFF ตัวอย่างในการสอนนะครับ ก็เปิด LIFF ตัวนี้ขึ้นมานะครับ จากนั้นนะครับก็มาที่นะครับ LIFF นะครับเมนู LIFF ตรงนี้นะครับ ซึ่งได้ทำการ test ไปสอง LIFF แล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็น LIFF ที่สามนะครับ ก็คลิก add ตรงนี้เข้าไปนะครับ จากนั้น LIFF app name นะครับ ผมจะทำให้เป็น LIFF upload file นะครับ ใช้ในการลิงก์เนี้ยใช้ในการอัปโหลดไฟล์นะครับ อัปโหลดไฟล์นะครับ เป็นเว็บแอปอัพอัปโหลดไฟล์นะครับ เสร็จแล้วก็จะให้ไซส์เนี่ยเป็นแบบ tall ก็แล้วกันนะครับ endpoint ยู อาร์ แอล เนี่ยเราก็เอาลิงก์นะครับเว็บแอปตัวนี้มาใส่ได้เลยนะครับ กดคัดลอกตรงนี้กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วเอามาใส่ตรง endpoint ยู อาร์ แอล ของ Line LIFF เรานะครับ ลงท้ายด้วย slash exec นะครับ เป็นลิงก์จริงนะครับ จากนั้น scope อ่าติ๊กเอาเลยนะครับ เอาหมดเลยก็ได้นะครับ Bot Link Feature ก็เป็น on normal ไปนะครับ แล้วก็ add เข้าไปแบบนี้นะครับ เนี่ยเราก็จะได้นะครับ LIFF สำหรับอัปโหลดไฟล์เรียบร้อยนะครับ เป็นลิงก์สำหรับอัปโหลดไฟล์ เมื่อเราได้ตัวนี้เสร็จนะครับ ผมก็จะมาที่ LIFF ยู อาร์ แอล ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะเอา LIFF ยู อาร์ แอล นี้ไปใช้งานนะครับกับบอทของเรานะครับ ก็คัดลอกลิงก์ตรงนี้ครับอ่าคัดลอกลิงก์ เสร็จแล้วผมจะไป test กับบอทนะครับอ่า test กับบอทน้องสปายนี่แหละนะครับอ่าสมมติว่าน้องสปายตรงนี้นะครับอ่ามีน้องสปาย ก็เปิด Messaging เอ พี ไอ น้องสปายขึ้นมานะครับ แล้วก็จะไปที่ นะครับ Messaging เอ พี ไอ นะครับ ไปที่ Auto Reply Message กด Edit ไปนะครับ เพื่อจะไปสาธิตด้วย Rich Menu นะครับนะก็ฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็จะมีเมนูนะครับในเรื่องของ การตั้งค่าต่างๆนะครับ ให้เราไปที่นะครับ ตั้งค่าข้อความตอบกลับอัตโนมัติตรงนี้นะครับ คลิกลิงก์นี้เข้าไปนะครับ เพื่อจะมาที่หน้านี้นะครับ แล้วเราถึงจะเห็นลิงก์ที่ชื่อว่า Rich Menu นะครับอ่าสมมติว่าเราจะใช้ Rich Menu นะครับ เดิมผมทำเป็น Rich Menu ลงทะเบียนนะครับ เดี๋ยวมาแก้เป็นอัปโหลดนะครับ ก็คลิกเข้าไปแก้ Rich Menu แบบนี้นะครับ คลิกไปที่แก้ไข แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับก็จะไปที่นะครับสร้างรูปนะครับ เดี๋ยวสร้างรูป อ๋อ เดี๋ยวนะ ก่อนที่จะสร้างรูปต้องเลือก template ก่อน อ่าเลือก template นะครับ จะทำเป็น อ่าอันเดียวเดิมนี่แหละอ่าเลือกอันเดียวนะครับ แล้วก็มาสร้างรูปนะครับ สร้างรูป ก็อาจจะเทสีลงไป นะครับ ก็ได้นะ แล้วก็ใช้ตัวอักษรนะครับ ตรงนี้ผมจะพิมพ์คำว่าอัปโหลด นะครับ อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดไฟล์ นะครับ อัปโหลดไฟล์ แล้วก็นะครับฟอนต์ ฟอนต์เป็นสีอะไร สีขาวเนาะนะครับ จะได้ดูง่ายๆ นะครับ ตัวหนาไหม แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็จะกดใช้เลยนะครับ กดใช้ นะครับ ต้องการใช้รูปนี้ไหม ก็ใช้นะครับอ่าก็จะเป็นตัวอย่างขึ้นมาแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นปุ่ม A นะครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็ให้เลือกเป็นประเภทลิงก์นะครับ แล้วก็เอา Line LIFF ของเราใส่เข้าไปตรงนี้ นะครับ Line LIFF ของเรานะครับ ตัวล่าสุดนะครับ Line LIFF ของเราล่าสุด นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปตรงนี้แหละนะครับ ไปที่ rich menu ตัวนี้นะครับ Ctrl V วางตัวนี้ลงไป เสร็จแล้วก็มาบันทึกครับ นี่มาบันทึกนะครับ พอบันทึกเสร็จนะครับ เราก็เปิดบอทของเราขึ้นมา เข้าไปที่ Line น้องสปาย นะครับ บันทึกหรือยัง เดี๋ยวทำไมมันไม่ขึ้นนะครับ ปกติมันต้อง อขึ้นรูปใหม่แล้วนะครับ เดี๋ยวกลับนิดนึงนะครับ น้องสปาย อ่ามาแล้ว reload แล้วโอเคนะครับ เมื่อ reload เสร็จนะครับ ถ้าเราแตะที่ปุ่มนี้นะครับ มันจะต้องเปิดนะครับ LIFF สำหรับอัปโหลดไฟล์จากเว็บแอปของเราเมื่อสักครู่นี้นะครับ ลองดูนะครับ แตะไปที่อัปโหลดไฟล์นี่นะครับ ก็ขึ้นมาครึ่งหนึ่ง อันนี้คือทอเห็นไหมครับเนี่ยทอ เสร็จแล้วก็มาที่เลือกไฟล์ครับเลือกไฟล์ อันนี้ไม่ได้ใช้ Bootstrap แต่งเว็บนะครับ เอาธรรมดาก่อนนะครับ เสร็จแล้วก็นะครับมีภาพไส้กรอกนะ <laughs> เลือกนะครับ เลือกไว้หนึ่งไฟล์กดเลือกไปนะครับแล้วก็ทำการอัปโหลดไฟล์ ผ่าน LIFF ของเรา นะครับ ถ้าเราไปพัฒนาระบบให้เรียบร้อยมันก็จะขึ้น Sweet Alert ขึ้นมานะครับอัปโหลดไฟล์เรียบร้อยแล้วนั่นนี่นะครับอ่าเดี๋ยวมาดูตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ว่าไฟล์ขึ้นมาหรือยังเนี่ยครับมาแล้วนะครับเนี่ย นี่นะครับเนี่ยไฟล์ภาพไส้กรอกก็ขึ้นมาแล้วเห็นไหมครับแล้วก็มาบันทึกในนี่บันทึกใน Google Drive ของเราเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการพัฒนานะครับหรือว่าใช้นะครับเว็บแอปของเรานะครับในเรื่องของการอัปโหลดไฟล์นะครับมาใช้งานร่วมกับ LIFF ได้อย่างไรนะครับ ก็นะครับตามนี้เลยนะครับลองไปใช้งานดูนะครับก็จะทำให้การใช้งานของเราเนี่ยนะครับมันล้ำขึ้นไปอีกนะครับแทนที่จะเป็นลิงก์ธรรมดาก็ใช้งานผ่าน LIFF นั่นเองนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ